เป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ มามาพี่น้อง มื้อนี้กะมากินกับออนนี่อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตำซั่ว ตำมั่ว ตำสัมปะปิเนาะ หัวโคโลบี หัวสวีท 30 กีบ หรือว่าอันผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะเนาะ ตำบักถั่ว ผักดองก็ตำใส่ อันนี้ก็เป็นหยังก่อนล่ะ มะกอกฝรั่งคือว่านะ มะกอกที่เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นี่ข้างในมันก็สิเป็นจั่งซี้ ลืมชื่ออีกคือเก่า <laughs> ลืมชื่ออีกคือเก่าล่ะ สมองปลาทองพี่น้องเอ้ย มา มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เห็นแล้วก็น้ำลายไหล เรื่องเผ็ดบ่ต้องห่วงค่ะ จี๊ดจ๊าดถึงใจ ช่วงนี้ก็ฝนตกรินมาสองมื้อ ฝนตกรินมาสองมื้อ อยู่นิวซีแลนด์ก็เป็นน้ำท่วมหลายๆพื้นที่เนาะค่ะเนาะ แต่โชคดี คือออนนี่อยู่เทิงภูเขามันก็เลยบ่กระทบกระเทือนเนาะ พวกเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยัง ณ ตอนนี้ก็กำลังออกข่าวกันอยู่ ว่าน้ำป่าน้ำอันนี้ ท่วมหลายจังหวัดค่ะ อันนี้ของนิวซีแลนด์ โอ้ <coughs> ผักดอง อันนี้ก็เป็นผักดองเนาะค่ะ ก้านบรอกโคลี เอามาดองใส่น้ำ เอามาดอง <laughs> ดองมาแล้วก็มากิน แล้วก็มีอันต้นแรดิชที่มันเป็นนั่นเนาะ ที่เมื่อวานนั่นที่เอามาเปิดอันกระปุก เปิดกระปุกผักดองเนาะ แล้วก็มากินกับป่นปลาวานนี่ บ่เบิดค่ะ เนี่ย ก็เลยเอามากิน มาตำใส่นำกันเลย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น <coughs> มาจ้า มาคลายหนาวนำกัน ผ้าขี้ริ้ว <coughs> 30 กีบ สะไบนาง ไผว่างไผบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มา มาพี่น้อง ส้มตำกินได้คู่มื้อคู่คาบ <coughs> ตำยามใดแซ่บยามนั้น เผ็ดปากบานก็แซ่บ แฮงเผ็ดแฮงแซ่บ รสจี๊ดจ๊าดแฮง โอ้ย สิผา สิผา ลูลี ลูลี มาเด้อพี่น้อง อดบ่ไหว อาจสิสั่น อาจสินี่แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้อันนี้ บ่ได้ตั้งกล้องอย่างดีเลย หิว แซ่บค่ะ ขนาดกินแค่สองคำเด้ มือกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ลมแฮงแท้วะ สำหรับมื้อนี้กินโชว์ก็ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ากินก็ยังสิกินต่ออยู่เนาะ แต่ว่าสิขอจบ <coughs> อันนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ่ทันได้เคิ่งท้องอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันอันบึบบับบึบบับเนาะ ขากล้องของมันหักนะ เขาเลยบ่ได้อันตั้ง บ่ทันได้มีขากล้องใหม่ ก็เลยได้ใช้มือจับ อาจสิเป็นงึมงับงึมงับอยู่เนาะ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ หูตาลายก็ขอโทษขออภัยเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ย ขาดคำเข้า